สำหรับชาวโลกแล้วการอยู่ในระบบสุริยะที่มีดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวอาจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญ แต่หลายคนอาจไม่ทราบว่าระบบของดาวดวงอื่นๆในกาแล็กซีทางช้างเผือกนั้นมักจะมีดาวฤกษ์อยู่สองดวงขึ้นไปเป็นส่วนใหญ่ กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ซึ่งเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ได้รับการขนานนามว่านักล่าดาวเคราะห์นอกระบบหรือ Exoplanet เริ่มต้นภารกิจการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบในห้วงอวกาศลึกในวงโคจรเฮลิโอเซนทริกเมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งหน้าที่หลักของเคปเลอร์คือการหาวัตถุที่คาดว่าน่าจะเป็นดาวเคราะห์และถ้าทำได้ก็พิสูจน์ว่ามันคือดาวเคราะห์ด้วยก็ดี เคปเลอร์อาศัยการที่ดาวเคราะห์นอกระบบทรานซิตผ่านหน้าดาวฤกษ์ของมันซึ่งจะทำให้ความสว่างที่วัดได้จากดาวฤกษ์ลดลง บ่งบอกว่ามีอะไรมาบังดาวฤกษ์ซึ่งอาจเป็นดาวเคราะห์นอกระบบนั่นเอง วัตถุที่เคปเลอร์พบเจอการทรานซิตเราจะเรียกว่า Kepler Objects of Interest หรือ เค โอ ไอ จากนั้นก็จะผ่านขั้นตอนการพิสูจน์ต่อไปว่า เค โอ ไอ นั้นๆเป็นดาวเคราะห์นอกระบบจริงๆ ซึ่งหากพิสูจน์ไม่ได้ก็จะยังเป็น เค โอ ไอ ต่อไป หากพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ดาวเคราะห์นอกระบบก็จะถูกปลดสถานะ เค โอ ไอ หรือหากถูกพิสูจน์ว่าเป็นดาวเคราะห์นอกระบบจริง ก็จะเลื่อนสถานะเป็น Kepler Planet Candidates ซึ่งระหว่างการเริ่มต้นภารกิจเคปเลอร์ก็ได้พบเข้ากับแคนดิเดตดาวเคราะห์นอกระบบขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของดาวเสาร์ ซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ในระบบหลายดาวฤกษ์ อยู่ห่างออกไปจากโลก หนึ่งพันแปดร้อย ปีแสงในกลุ่มดาวหงส์ ถูกตั้งชื่อว่า KOI-5Ab และมันก็เพิ่งเป็น Planet Candidate ดวงที่สองที่ถูกค้นพบในตอนนั้น อย่างไรก็ตาม KOI-5Ab ก็ถูกพับเก็บขึ้นหิ้งไว้รอกล้องภาคพื้นดินมาตรวจสอบ เพราะว่าระบบดาวซับซ้อนเกินไป การวัดแสงเพื่อยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์นอกระบบจากการทรานซิตทำได้ยาก เพราะว่าระบบดาวหลายดวงนั้นมีแหล่งกำเนิดแสงหลายแห่งทำให้การวัดอาจคลาดเคลื่อนได้นั่นเอง แต่นักดาราศาสตร์ก็ไม่ยอมแพ้ ได้ใช้กล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินในการยืนยันระบบดาวก็พบว่า KOI-5Ab นั้นน่าจะกำลังโคจรรอบดาวดาวหนึ่งในระบบดาวสามดวง แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันโคจรรอบดาวดวงไหน และก็ไม่สามารถยืนยันได้ด้วยซ้ำว่ามันคือดาวเคราะห์นอกระบบจริงๆ สิ้นปี สองพันสิบแปด เคปเลอร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบกว่า สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ดวง และยังค้นพบ Planet Candidate อีกกว่า สองพันสามร้อยหกสิบหก ดวง ที่ยังรอการยืนยันอยู่ในฐานข้อมูลของเคปเลอร์ ซึ่งรอให้นักดาราศาสตร์วิเคราะห์ต่อไป วันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี สองพันสิบแปด เคปเลอร์ถูกปลดระวางเนื่องจากเชื้อเพลิงสำหรับการควบคุมระบบ อาร์ ซี เอส หมดลงแล้ว ทีมวิศวกรเคปเลอร์สั่งคำสั่ง Good Night คำสั่งสุดท้ายให้กับเคปเลอร์ ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด เพื่อปิด Safety Mode และตัดการสื่อสารอย่างถาวร เป็นอันจบภารกิจเคปเลอร์ที่ดำเนินมานานกว่า เก้า ปี เจ็ด เดือน จากเดิมที่กำหนดไว้เพียงแค่ สามจุดห้า ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามถึงภารกิจเคปเลอร์จะจบก็ไม่ได้หมายความว่าการตามล่าหาดาวเคราะห์นอกระบบจะจบลง ภารกิจที่จะมาสานต่อเคปเลอร์ก็คือยาน ที อี เอส เอส ซึ่งไม่ได้แค่มาช่วยหาดาวเคราะห์นอกระบบต่อ แต่ยังมาช่วยสำรวจดาวเคราะห์นอกระบบที่ยืนยันแล้วเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วย และก็ดันไปเจอเข้ากับ KOI-5Ab ที่ถูกทอดทิ้งไปพอดีนั่นเอง ในปี สองพันสิบแปด ยาน ที อี เอส เอส ซึ่งตามมาทีหลังก็เริ่มสแกนท้องฟ้าในบริเวณต่างๆเป็น sector รวมถึง sector ที่เคปเลอร์เคยสแกนแล้วด้วย เพื่อหาการ transit ผ่านหน้าดาวฤกษ์ของดาวเคราะห์นอกระบบ เหมือนกับวิธีที่เคปเลอร์ใช้หานั่นเอง และ ที อี เอส เอส ก็พบเข้ากับ Planet Candidate KOI-5Ab ซึ่งเคปเลอร์ค้นพบมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ก็กำหนดรหัสซ้ำให้มันใหม่ว่า ที โอ ไอ หนึ่งสองสี่หนึ่ง บี โดย ที อี เอส เอส พบว่ามันหมุนรอบดาวฤกษ์ของมันครบรอบทุกๆ ห้า วัน จากข้อมูลตรงนี้ทำให้นักดาราศาสตร์ไปรื้อข้อมูลมาวิเคราะห์ใหม่พร้อมกับใช้กล้องโทรทัศน์เค้กในการตรวจสอบระบบดาวแบบ Disposition ด้วยการตรวจจับว่าดาวฤกษ์มีการเหวี่ยงเกิดขึ้นหรือไม่ เพราะหากมีดาวเคราะห์นอกระบบโคจรรอบมันอยู่จริง ดาวฤกษ์จะต้องถูกแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ดึงไปด้วย ถึงแม้จะน้อยนิดแต่ก็สามารถตรวจจับได้เช่นกัน ซึ่งการวิเคราะห์ครั้งนี้ร่วมมือกับทีม California Planet Search เพื่อตรวจจับการเหวี่ยงของดาว ผลก็คือมีการเหวี่ยงเกิดขึ้นจริงๆ และ KOI-5Ab ก็คือดาวเคราะห์นอกระบบจริงๆ จากการวิเคราะห์ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าดาวฤกษ์ KOI-5A โคจรรอบๆดาวฤกษ์ KOI-5B ทุกๆ สามสิบ ปี ส่วนดาวที่ สาม ชื่อว่า KOI-5C อยู่ห่างออกไปจากระบบดาว A และ B โคจรรอบๆระบบดาว A และ B ทุกๆ สี่ร้อย ปี นอกจากนี้ยังพบว่าดาวเคราะห์นอกระบบ KOI-5Ab โคจรในทิศทางขึ้นลง โดยเอียงไปจากวงโคจรของดาว A และ B กว่า ห้าสิบ องศา และยังโคจรแค่กับดาวฤกษ์ KOI-5A เท่านั้น ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่าที่ดาวเคราะห์นอกระบบ KOI-5Ab เป็นแบบนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าระหว่างที่มันกำลังก่อตัวถูกแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์ KOI-5B เหวี่ยงจนโคจรเป๋ไปแบบนั้น โดยระบบดาวสามดวงแบบนี้นั้นก็ถือว่าหายากพอสมควร โดยจากระบบดาวทั้งหมดที่เรารู้จักตอนนี้มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เป็นระบบดาวสามดวง อย่างไรก็ตามการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบในระบบดาวคู่หรือระบบดาวสามดวง เช่นระบบดาวสามดวง จี ดับเบิลยู Orionis ที่เกิด Planet Forming Disk แบบเบี้ยวๆขึ้น และอาจมีดาวเคราะห์นอกระบบที่เกิดขึ้นได้ กลับพบมากกว่าในระบบดาวเดียว ทั้งๆที่ระบบดาวเดียวมีจำนวนเยอะกว่าระบบดาวคู่หรือระบบดาวสามดวง ถ้าคุณชอบคลิปนี้ แล้วอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว